เรียนเชิญครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวัสดีท่านผู้มีความ เจริญในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านครับ ศึกษา มัคควิภังค์ ว่าด้วยการจำแนกแจกแจง มรรค ทางเดินที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน เพื่อให้ผู้นั้น ถึงโลกุตระธรรม9คือมรรค4ผล4นิพพาน1หรือกล่าวดวงธรรมคือ มรรคจิต4หรือ20ผลจิต4หรือ20นิพพาน1เส้นทางของบุคคล ผู้แต่ก่อน จิตเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้าง แล้วศึกษาเล่าเรียน จึงรู้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน ตนจริงๆไม่มี มีแต่ผลของกรรมส่งมา เป็นเหตุให้ เกิดในอบายบ้าง เกิดสุคติภูมิบ้าง ผลของบุญบารมีส่งมา ทำให้เมื่อเกิดแล้ว จิตเป็นกุศล ขนขวายในการทำกุศล และ ขนขวายในการศึกษาเล่าเรียน เมื่อได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วจึงรู้ว่า ชีวิตของเรา ในการก่อน ไม่รู้เบื้องต้น เรียกว่ากองทุกข์ หมายความว่ามีแต่กิเลสมีแต่กรรมมีแต่วิบาก ถ้าเรายังคงเป็นอย่างนี้อนาคตก็คือกองทุกข์ มีแต่กิเลสมีแต่กรรมมีแต่วิบาก ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ปัจจุบันนี้เรามีโอกาส ที่จะกระทำตัวเรา ที่กำลังเดินทางอยู่ ให้ไปสู่จุดหมายปลายทาง ที่หมดสิ้นความทุกข์ได้ ทางเหล่านี้เรียกว่า มรรคมีองค์แปด ดังนั้นเมื่อใดก็ตามบุคคลเห็นสอดคล้องว่าตัวเรา เป็นกรรมเป็นผลของกรรมนี่คือกองทุกข์มาจากกิเลสนั่นคือสมุทัย ตอนนี้ต้องเดินให้ถูกทาง ไปสู่ความหลุดพ้น โดยอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิบุคคล ก็ทำให้เห็นความต่างว่า กรรมแต่การก่อน การก่อนรวมถึงภพชาตินี้ แม้กุศลนั้นก็ยังไม่เรียกว่ามรรค ต้องเป็นอธิกุศล คือเหนือกว่ากุศลเหล่านั้น หมายความว่ากุศลทั่วไปเรียกว่ากุศลเพราะมีวิบากความสุขเป็นผล แต่เหนือกว่ากุศลคือมีการปฏิบัติด้วยจิตที่เป็นกุศล และจะมีผลคือหมดกิเลส หมดกรรมหมดวิบาก ทางนี้เท่านั้นประเสริฐที่สุด อย่างนี้เรียกว่า ผู้นั้นเห็นว่าแต่ก่อนตนมืดมนอนธการตอนนี้ตนเห็นแสงเงินแสงทองแล้ว ทรงเปรียบอย่างนี้ สัมมาทิฏฐิเหมือนกับ ช่วงกลางคืนที่มืดมนอนธการและมีแสงเงินแสงทอง ลอดมา พอจะเห็นแสงสว่างแต่ไม่ใช่สว่างทั้งหมด สว่างทั้งหมดคือโลกุตระ อย่างคล้ายๆเมื่อก่อนนะ บ้านเมืองเรามีต้นไม้มากนะ สิ่งที่จะบอกได้ว่าเดี๋ยวจะมีแดดก็คือ แสงเงินแสงทองลอดมาตาม ระหว่างใบไม้ตามระหว่างต้นไม้ อย่างนั้นเป็นต้น สัมมาทิฏฐิเปรียบเหมือนอย่างนั้นเป็นจุดเปลี่ยน แต่ถ้าไม่มีอย่างนั้นก็ยังมืดมนโอทการ เมื่อสัมมาทิฏฐิ เป็นประธานสัมมาสังกัปปะจึงมีพอเหมาะ คิดจะออกจากวัฏฏะอย่างเดียว แต่ถ้าสัมมาทิฏฐิไม่มากพอใจก็วกกลับไป เห็นโทษของบาปบ้างยินดีหมั่นทำบุญบ้างแต่ไม่ใช่วิวัตตกุศล นี่คือความต่างของคนว่าบางคนคิดว่าเราเกิดมาเป็นชาวพุทธเราก็ศึกษาฟังพระธรรมอยู่เสมอเราก็ทำบุญประจำแล้วก็มีศีลด้วยนี่คือเราทำถูกแล้ว แต่ถ้ารู้ว่านั่นยังไม่ใช่แสงเงินแสงทองที่จะสว่างเป็นไม่มี อย่างนี้ก็จะชัดเจน ว่าเราอยู่ตรงไหน เห็นชอบ รู้กรรมรู้ผลของกรรมแต่กรรมใหม่ที่ทำนี้ เพื่อความประเสริฐ ต้องอาศัยจิตที่เป็นกุศล ความดำริ ต้องเห็นโทษเห็นภายในสังสารวัฏต้องการออกโดยส่วนเดียว แต่จะออกจากความคิดเป็นไปไม่ได้ต้องเริ่มทำ วาจาสุจริต กายสุจริตอาชีพสุจริต เริ่มต้นที่ตรงนี้ เรามองนิพพานแต่ถ้าเราเดินอยู่กับดินต้องเดินให้ถูกอย่าตกลงไป สัมมาวายามะนี่คือจุดเปลี่ยนของนักปฏิบัติว่า เข้าสู่เขตของผู้ปฏิบัติหรือไม่ ด้วยสัมมาวายามะ คล้ายๆกับว่า คนที่เห็นชอบคนที่มีศีลนั้นน่ะ ที่จะมาเป็นผู้ฝึกจิตนั้น กลับน้อยกว่า ความเห็นติดตัวไปแต่ไม่ได้ฝึกนั่นแหละมากกว่า ดังนั้นพอในที่สุดเวลาเกือบทั้งหมดต้องมาอยู่กับสัมมาวายามะ ทำฉันทะให้เกิดทำความเพียร ปรารภความเพียรประคองจิตไว้ต้องทำงานนี้เท่านั้นจึงจะตั้งสติได้คือจิตสงบ ถ้าไม่ผ่าน การทำฉันทะให้เกิด ทำความเพียร ปรารภความเพียรประคองจิตไว้ อกุศลที่เกิดก็ไม่ดับไม่สูญหายไป อกุศลที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดได้ กุศลที่ยังไม่เกิดก็จะไม่เกิด กุศลที่เกิดแล้วก็จะไม่ดำรงอยู่ ไม่เจริญไพบูลย์ขึ้น ดังนั้นถ้านักปฏิบัติไม่ผ่านความเพียรแล้วไปเจริญสติกำหนดอย่างนู้นอย่างนี้ นั้นไม่เป็นจริง นั้นเป็นการมุ่งจิตไปเพื่อกำหนด ไม่ใช่สติที่เป็นอิสระ แล้วกายเบาจิตสงบ นี่คือความต่างของผู้ทำความเพียรถูกต้อง ก็จะไปถึงสติที่ถูกต้องสติดวงเดียวเป็นสี่ตั้งที่สติความสงบ แล้วกายก็เบาใจก็เป็นสุขความสงบบางครั้งก็ปรากฏชัด และไม่เผลอมีสติอยู่ได้นานๆ ต้องเจริญสติอย่างนั้นก่อนด้วยวันเดือนปีที่ผ่านไป มีคุณสมบัติ คือมีสัมปชัญญะ รู้ว่าถ้าเราย้อนกลับไปสู่กิจการงานมากเหมือนแต่ก่อน แม้เป็นกุศล เจอบุคคลมากมาย การปฏิบัติสภาวะจะไม่เจริญถึงระดับสมาธิ และแม้สติก็เสื่อมถอยได้ แค่ข้ากับว่า เราไปทำกุศลแม้มากมายพอกลับมาแต่จิตไม่สงบเหมือนแต่ก่อน นี้เป็นเครื่องวัด เมื่อใดที่ผู้ปฏิบัติได้ผลระดับสติสงบ ถ้าวางตนถูกต้องแยกเวลาได้ปลีกเวลาได้ปลีกตนได้จากหมู่คณะถูกต้อง จะถึงสมาธิได้ แต่ก่อนสงบตอนนี้นิ่งจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ นี้คือบุพภาคผู้ปฏิบัติต้องทำจิตของตน ฝึกอย่างนี้ไปก่อน ถ้าถึงสมาธิจึงเรียกว่าตนทำกิจของตนดีพอแล้วระดับหนึ่ง ยังไม่เรียกมรรคสัจจะ เรียกบุพภาคเบื้องต้น ของการเข้าสู่มรรคสัจจะ หมายความว่าถ้าบอกว่าเดินถูกทาง ยังต้องไปข้างหน้า ตอนนี้คือ มาสู่ถนนที่ถูกต้องก่อน เมื่อใดออกจากเส้นทางนี้เรียกว่ากำลังยกจิตจากสมาธิ ปรับสมาธิด้วยวิริยะบ้างละฉันทราคะต่อสมาธิบ้าง หรือปรับสมาธิสัมโพชฌงค์ด้วยวิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์แม้ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์บางคนใจหนักแน่นพอออกจาก ฉันทราคะ ความติดต่อสมาธิ แล้วไม่มีตัวตนได้ บางคนผ่านวิริยะใจต้องมั่นระดับหนึ่ง จึงเข้าสู่เขตปัญญาพ้นทุกข์ ไม่มีตัวตน ดับสมุทัยใจไม่ต้องการดิ้นรนย้อนกลับมาสู่ทุกสิ่งที่ตน เคยได้เคยผ่านเคยเจอ มา ทั้งตลอดชีวิต ดังนั้น คำว่า ดับสมุทัยของผู้มีสัมมาทิฏฐิคือ ไม่ย้อนกลับมาสู่ สมาธิ โดยที่สมาธินั้นยังคงอยู่แต่เป็นสมาธิอันบริสุทธิ์เพราะไม่มีฉันทราคะไปเกาะเกี่ยว ปัญญาก็เป็นปัญญาอันบริสุทธิ์ ไม่ใช่ตึกนึกคิดให้เกิดปัญญา ไม่ใช่คิดเหนี่ยวนำ แต่เป็นสภาวะว่า มีแต่ความไม่มีตัวตนและใจไม่ดิ้นรนทะยานอยาก อยู่กับเฉพาะนี้นานพอจึงรู้ว่าภาวะแห่งจิตก็มีแต่ความไม่มีกิเลส และ องค์มรรคมีกำลัง ชนะกองทุกข์ ข้อนี้บางคนอาจจะคิดว่าพอถึงสมาธิไม่มีตัวตนแล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไร ใจก็จะ คล้ายๆกับว่า วกกลับมาอีกโดยง่าย ไม่ใช่อย่างนั้น แท้จริงแล้วมรรคสัจจะนั่นแหละเป็นประธาน ปรากฏ แก่ใจของผู้ใดเมื่อใดเมื่อนั้นเรียกว่า เห็นเหตุปัจจัยว่าเราพบพระธรรมที่จะพาเราไปสู่นิพพานแล้ว กลับมีกำลังของสภาวะ ของมรรคมีองค์แปดเหนือกว่ากองทุกข์ทั้งปวง คล้ายๆกับว่าเหนือกว่าความดีเหนือกว่าความสุข ทั้งปวงที่ตนเคยกระทำเคยประสบพบเจอมา ก็ทำให้เมื่อใด จิตเผลอไปแล้วความดีที่ตนเคยทำมาปรากฏแทรกขึ้นมาในใจ ว่า มีสติมั่นคงบ้าง มีศรัทธาปสาทะมีความเพียรมั่นคงบ้าง มีความสุขที่เกิดจากสมาธิบ้าง หรือแม้เมื่อจิตตั้งมาเป็นสมาธิแล้วมีความอิ่มใจบ้างเหล่านี้ ถ้าผู้ปฏิบัติณขณะนั้น กำลังของมรรคสัจจะ ไม่มั่นคงพอแล้วจิตคล้อยมายินดีต่อกุศลเหล่านี้เรียกว่าอุปกิเลสวิปัสสนาเศร้าหมอง เมื่อใดใจมั่นอยู่นั่นคือสัมมาทิฏฐิเป็นประธานชนะกองทุกข์ สัมมาสังกัปปะประกอบกับสัมมาทิฏฐิ ความดำริมีแต่ออก แต่ก่อน เป็นความดำริจริงอยากออกจากสังสารวัฏ แต่ณปัจจุบันนี้ ออกจากสังขารคือไม่วกกลับมาหาสังขารอีก เป็นการออกที่เป็นปรมัตถ์ ไม่ใช่ความคิด ถ้าขณะปฏิบัติอยู่กับเฉพาะปรมัตถ์ องค์ของศีลคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะไม่ต้องเกิดขึ้นทำงานณขณะนั้น เพราะไม่เกี่ยวกับการพูดการกระทำการประกอบอาชีพ แต่ถ้าระหว่างการปฏิบัติต้องมีการพูดสนทนาโต้ตอบบ้าง มีการทำการงานบ้าง ตอนนั้น องค์ของสัมมาวาจาบ้างสัมมากัมมันตะบ้างสัมมาชีวะบ้างก็เหมาะสมณขณะนั้น ขณะปฏิบัติโดยแท้จริงเรียกว่าปัญจังคิกมรรคองค์ห้า แต่นับต่อเนื่องของผู้ปฏิบัติคืออัตถัง คิกะวาระคิกมรรคองค์แปด สัมมาวายามะซึ่งแต่ก่อน ทำฉันทะให้เกิดทำความเพียร ปรารภความเพียรประคองจิตไว้ จิตของผู้ปฏิบัติจึงมั่นคงไม่หวั่นไหว แต่ตอนนี้ไม่ต้องประคองจิตไว้ เพราะสภาวะที่มั่นคงไม่หวั่นไหวนั้น อุดหนุนสัมมาญาณะไม่มีตัวตนแบบมั่น สัมมาสติ ไม่ใช่ความรู้สึกว่าสงบ แต่เป็นเพียงความรู้สึกว่าไม่เผลอและใจหนักแน่น สัมมาสมาธิไม่ต้องปรากฏว่านิ่งอย่างนี้อย่างนี้แต่ เป็นเหตุให้ผู้ปฏิบัติไม่ดำริฟุ้งไป องค์มรรคทั้ง8นี้ประชุมรวมกันทำกิจพร้อมกันคือพ้นทุกข์ดับสมุทัยประจักษ์นิโรธและเจริญมรรค ต้องประชุมรวมกัน ทั้งหมด เป็นเฉพาะที่ทำงานเดียวกันจึงจะใช่ต่างจากแต่ก่อนที่แต่ละองค์ก็ทำงานไปแต่ละอย่าง พอถึงระยะหนึ่งมาประชุมรวมกัน แต่ก่อนจึงเรียกว่าบุพภาคฝึกมาก่อน สรรหาเพิ่มเติม มาก่อน พอมาประชุมรวมกันแล้วไม่แยกว่าองค์นี้เรียกอย่างนี้องค์นี้คืออย่างนี้ต่างจากอย่างนี้ คล้ายๆองค์กรที่มีความสามัคคีก็ทำงานในนามองค์กร แต่ว่าแต่ก่อนทำงานส่วนตัวของตน ผู้ปฏิบัติ ต้องเข้าถึงสภาวะ มรรคสัจจะที่ พ้นทุกข์ดับสมุทัยประจักษ์นิโรธนิโรธเรียกว่าตทังคนิโรธ ภาวะแห่งความไม่มีกิเลสณขณะนั้นด้วยองค์ของ จะเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาก็ได้รวมกัน และเจริญองค์มรรค นี่เรียกว่าเห็นธรรมในธรรม พระธรรมนี้ที่มีกำลังชนะกองทุกข์นี้ จะนำ ออกจากสังสารวัฏ ด้วยการมีแต่พระธรรมล้วนๆไม่มีฉันทราคะ ของผู้ปฏิบัติที่ว่า เราทำได้เราเห็นจริงอย่างนี้อย่างนี้ เข้ามาปะปนเข้ามาเจือปน องค์มรรคจึงเป็นองค์มรรคอันบริสุทธิ์ เรียกว่า กำลังออกจากวัฏฏะ หรือแม้ผู้ปฏิบัติจากคิดพุทธเจ้าก็ตรัสเป็นแนวทางว่าคิดอย่างนี้ว่า เธอกำลังเดินทางไปสู่สถานที่ที่ตนไม่ทำความรู้จัก แต่อย่าย้ำว่าไม่รู้จักถ้าอย่างนั้นกลายเป็นรู้จักว่าไม่รู้จักนั้นเร็วเกินไปนั่นคือความคิด แค่ไม่ย้ำความจักว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ สภาวะพ้นทุกข์ดับสมุทัยก็ยังทำงานอยู่ ประจักษ์นิโรธเจริญมรรคก็ยังทำงานอยู่แต่เป็นมรรคโดยอิสระ เมื่อนั้นองค์มรรคนั้นจะพาให้ผู้นั้นเห็นว่า มีแต่วิเวกะ สงัดจาก กองทุกข์ คือสังขารและกิเลสโดยส่วนเดียว หมายความว่า กิเลสไม่ติดตามไป ที่ไม่ติดตามไปเพราะอะไรเพราะผู้ปฏิบัติไม่เหนี่ยวนำความคิด เชื่อมโยงไปทำความรู้จัก วิราคะ รู้ว่ามีแต่ความไม่ติด ถ้าเป็นความติดก็เป็นความรู้จักว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นั่นคือติด พอรู้จักก็จะเหนี่ยวนำจำไว้ นั่นคือติดและทำให้ถอยกลับ นิโรธะมีแต่ความดับ ไม่มีการก่อว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้ ปฏินิสักขะสลัดคลายโดยส่วนเดียว ผู้ปฏิบัติวางใจอย่างนั้น ไม่นำตน ไปเกาะเกี่ยว และสภาวะของมรรคสัจจะจะเป็นไปโดยอิสระจะเป็นอย่างนี้ โดยความเป็นอิสระ มรรคพามาให้เป็นอย่างนี้ ถ้าผู้ปฏิบัติ ไม่มีกิเลส ทำให้ย้อนกลับ มรรคสัจจะก็คงเป็นมรรคสัจจะ ที่ บริสุทธิ์ มีแต่ออกอย่างเดียว ถ้าถึงจุดหมายปลายทางคือโลกุตระไม่ถึงก็มีแต่การออกนั่นคือกิจสูงสุด มัคควิภังค์มัคคสัจจะนัยยะที่หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ เห็นทุกข์เห็นสมุทัยเห็นนิโรธเห็นมรรค พ้นทุกข์ดับสมุทัยประจักษ์ นิโรธเจริญองค์มรรค สัมมาสังกัปปะ มีแต่ออกจากสังขารสนับสนุนสัมมาทิฏฐิ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะเกิดบางครั้งบางคราวที่ต้องทำกิจ ไม่ต้องทำกิจต่อคำพูดต่อการกระทำต่ออาชีพ องค์ของมรรคที่เป็นศีลสามองค์นี้ไม่ต้องประกอบณขณะนั้น สัมมาวายามะ มีแต่มั่น สัมมาสติมีแต่ความไม่เผลอ สัมมาสมาธิมีแต่ความไม่ซัดสายไปแห่งจิต สนับสนุนสัมมาทิฏฐิพ้นทุกข์ดับสมุทัยอยู่ นี้เป็นระยะขั้นที่หนึ่งของผู้ที่ได้ชื่อว่า รู้พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังปฏิบัติธรรมจริง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินัยยะที่สอง ขั้นที่เจริญยิ่งขึ้นไป องค์มรรคทั้งแปดเหล่านี้ไม่ปรากฏเป็นประธานมีแต่งานของมรรคปรากฏว่ามีแต่ สภาวะของวิเวกะ วิราคะนิโรธะปฏินิสักขะ วิปัสสนาญาณเบื้องสูง กำลังออกจากสังขารโดยส่วนเดียว มรรคเมืองแปด คือตั้งแต่สัมมาทิฏฐิจนถึงสัมมาสมาธิ ประชุมพร้อมเพรียงกัน ไม่ปรากฏสภาวะมรรคเมืองแปดเป็นอย่างนี้ปรากฏแต่ว่ากำลังเห็นนิพพานว่าเป็นอย่างนี้ ประจักษ์นิพพาน ตอนนั้นจึงได้ชื่อว่า มรรคเมืองแปดกำลังทำกิจพร้อมกันคือ ประจักษ์นิโรธสัจจะคือพระนิพพานโดยความเป็นอารมณปฏิเวธรู้แจ้งแทงตลอดโดยความเป็นอารมณปัจจัย มีแต่อารมณะคือนิพพานเป็นอารมณ์ ผู้รู้ผู้เห็นคือ มรรคเมืองแปดไม่ปรากฏ สภาวะ นี้จึงเรียกว่า มรรคเมืองแปดเบื้องต้น เป็นสภาวะที่ชัดเจนชัดเจนต่อมาลึกลงไปตามลำดับ เมื่อลึกลงไปตามลำดับก็เห็นกิจ ทำการงานถูก เห็นกิจยิ่งขึ้น มีแต่ออก และเห็นกิจดีที่สุด ประจักษ์ปรมัตถ์อีกแบบหนึ่งคือนิพพานปรมัตถ์ ส่วนองค์ธรรมเหล่านี้ตามที่กล่าวทั้งมรรคแปดทั้งจิตทั้งเจตสิกอื่น หายไป ไม่ใช่ไม่มี แต่ประเสริฐที่สุดไม่ต้องปรากฏโดยสภาวะ คล้ายๆกับว่าตัวตนหายไปมีแต่งานของกลุ่มเฉพาะนี้เท่านั้นที่ปรากฏชัดเจนขึ้นอยู่เสมอ ตนค่อยๆลดงานค่อยๆชัด ในที่สุดเหลือแต่ผลงานตัวตนหายไป นี้ จึงเป็น ความเปลี่ยนของพุทธบริษัทว่าผู้นั้น เริ่มเห็น แสงเงินแสงทองหรือยัง หรือแม้ยังมืดมนอนธการ แล้วรู้ว่าตนเป็นผู้มืด รู้นั้น ว่าตนเป็นผู้มืดยังเรียกว่ารู้เพราะจะสดับตรับฟังศึกษาเล่าเรียน จะมีความขวนขวาย จะไปสู่การพบแสงเงินแสงทองและสว่างจ้าได้ในที่สุด ทรงแสดงไว้ครบถ้วนสมบูรณ์ดีแล้ว ผู้มีศรัทธาผู้มีปัญญาที่ทำไว้ในการก่อน ปัจจุบันศรัทธายังคงสืบต่ออยู่มีฉันทะ กระทำความเพียรจะถึงปัญญาที่แท้จริงได้ ทางก็เป็นอย่างนี้ ก็ทรงแสดงว่าทางนี้แม้พระเจ้าพระองค์ก่อนก็ตัดไปแล้วแต่ทางนี้ เสื่อมสูญไป ไม่มีคนมีปัญญามาสืบต่อ ปัจจุบันนี้พระองค์มาตรัสรู้ แล้วมีคนมีปัญญารักษาสืบทอดไว้ทางนี้ก็ยังคงสว่างชัดเจน แต่สักวันหนึ่งทางนี้ก็จะมืดมนโอตการ เพราะขาดผู้มีปัญญามารักษาสืบทอด สภาวะเป็นอย่างนี้ ก็กล่าวโดยพระองค์บุคคลได้ว่าผู้ใดถึงสัมมาทิฏฐิผู้นั้นเรียกว่า อวิชชาเบาบาง มีช่วงที่ดับอวิชชา ไม่มีตัวตน ไม่มีฉันทราคะด้วยไม่มีอวิชชาด้วย ส่วนก่อนหน้านี้ไม่นับว่าอวิชชาเบาบางนับว่าฝึกฝนความดีแล้วเจริญประณีตประเสริฐยิ่งขึ้น แต่ก็ยังมีกิเลสปะปนอยู่เสมอ ส่วนแต่ก่อนนั้นเนี่ยเรียกว่าอันธปุถุชนมืดบอด แม้นี้ก็เป็นบุญบารมี ของผู้ที่ได้ พบกับ พระพุทธศาสนา ได้ยินได้ฟังพระธรรม ส่วนการที่แต่ละบุคคลจะขวนขวายมากน้อยเพียงใด ก็อยู่ที่บุญบารมีเก่าด้วยอยู่ที่ศรัทธาอยู่ที่วิริยะอยู่ที่ปัญญาใหม่ในปัจจุบันนี้ด้วย สิ่งเหล่านี้เท่านั้นจะเป็นความเปลี่ยนของชีวิตของคนนั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
อาจาริยคุณัง อะหังวันทามิ ข้าพเจ้ากราบวันทาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ
ขอให้มีความแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันทุกท่านเทอญ